สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูสวนมะพร้าวกันบ้างนะคะ แปลงนี้ 122 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวาอยู่ที่ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคาขายเจ้าของขายไร่ละ 450,000 บาท เรื่องราคาสามารถคุยต่อรองกันได้นะคะ แปลงนี้เจ้าของแบ่งขาย 50 ไร่ขึ้นไป หรือถ้าอยากผ่อนตรงกับเจ้าของก็ได้นะคะ มาคุยกันค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะ แปลงนี้ติดถนนลาดยางหมู่บ้าน ไฟฟ้า3 เฟส มีบ่อบาดาลประปาพร้อมนะคะ ในพื้นที่นะคะแบ่งเป็นสวนมะพร้าวประมาณ 70 กว่าไร่ แล้วก็เป็นโกดังสินค้า บ้านพักคนงานและพื้นที่ว่างนะคะ ประมาณ 50 กว่าไร่ค่ะ อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 145 กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ดินนะคะ ติดต่อเบอร์โทรนี้เลยค่ะ 081-545-8774 คุณกุ้งค่ะ